เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยจะภาคไหนใช้ชีวิต อย่างร่มเย็น มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญ ว่าเป็นใคร ต้องยึดมั่นสำนึก ในความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทยตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้
อย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานการจัดงานในวันนี้สำหรับการจัดกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติของจังหวัดพะเยาที่จัดขึ้นในวันนี้เป็นครั้งที่สามเป็นการจัดงานสืบเนื่องจากการจัดงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยาวันอาสาฬหบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ทหารราบที่สิบเจ็ดท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดพะเยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอเมืองพะเยาท่านรองนายกเทศมนตรี เมืองพะเยาพี่น้องข้าราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหาร พี่น้องชาวพะเยารวมทั้งนักเรียน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้กับคนในชาติโดยเฉพาะชาวพะเยาเราเป็นครั้งที่สามต่อเนื่องจากครั้งแรก เมื่อวันอาสาฬหบูชาตามที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดพะเยาได้กล่าวรายงานนะครับเป็นกิจกรรมที่จังหวัดพะเยา ได้บูรณาการ ร่วมกับหลายๆฝ่าย ทั้งกรมการท่องเที่ยวซึ่งได้สนับสนุนงบประมาณมา ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวตั้งแต่เมื่อครั้งกิจกรรมเวียนเทียนทางน้ำ กลางกวานพะเยารอบวัดติโลเอรามในวันอาสาฬหบูชา
ชีวิตคุณนำพาทรงรักษาวันนี้ความ
สำหรับการจัดกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติของจังหวัดพะเยาที่จัดขึ้นในวันนี้ เป็นการจัดงานเสริมเนื่องจากการจัดงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยาวันอาสาฬหบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยา ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จังหวัดพะเยามากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการนำวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมาจัดเป็นกิจกรรมเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน ซึ่งที่มา ซึ่งที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในการจัดกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นต่อเนื่องจากงานเวียนเทียนทางน้ำโดยจังหวัดพะเยาสำหรับ จังหวัดทหารบกพะเยาและทุกภาคส่วนในจังหวัดพะเยาได้กำหนด ให้มีกิจกรรมคืนความสุขเพื่อสร้างความรักความสามัคคีความปรองดองของคนในชาติอีกจำนวน หกครั้งคือวันศุกร์ที่สิบแปด ยี่สิบห้า กรกฎาคมและวันศุกร์ที่หนึ่งวันศุกร์ที่แปดและวันอังคารที่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาณ ลานข่วงวัฒนธรรมแห่งนี้ โดยกำหนดให้มีกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนอย่างหลากหลายประกอบไปด้วยการแสดงดนตรี และชุดการแสดงของจังหวัดทหารบกพะเยาสลับกับการแสดงวัฒนธรรมประเพณีและความสามารถของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดพะเยา มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยา จำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาถูกผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งการออกร้านของภาคเอกชนซึ่งเป็นการรวมตัวของทุกภาคส่วน และที่สำคัญที่สุดในวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคณะกรรมการจัดงานได้กำหนดให้มีกิจกรรมดังเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา และหลังจากพิธี และหลังจากพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรแล้วจะมีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพะเยาประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะเป็นการจุดพลุดอกไม้ไฟเฉลิมพระเกียรติอันตรการตาอีกด้วย สำหรับในการจัดงานวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เป็นการจัดงานครั้งที่สามในหกครั้งที่เกิดขึ้น ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจนให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้